สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ Obby เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะต้องหนีจากโรงเรียนไอ้กดเข้าเกมเลยละกันโอ้โหนี่คือคุณครูของเราคุณครูพุงย้วยมากแล้วก็พูด blah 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 เอ๊ะเฮ้ยอ่าคนนี้เป็นเพื่อนในคลาสเรียนของเรานะครับบอกว่าคลาสนี้มันน่าเบื่อมากอ๋อเขาเพื่อนเนี่ยให้เราไปกดเนี่ยครับสัญญาณกระดิ่งอันเนี้ยแล้วอ่าอ๋อมันเป็นสัญญาณในนี่หมดเวลาคาบเรียนพอเรากดปุ๊บอ่าคุณครูก็จะบอกว่าเอ้ยวันนี้เลิกเรียนแล้วกลับบ้านได้อย่างงี้ปะ <laughs> เอ้ยเอ้ยโหออกมานอกห้องนี่ก็แบบเจอเลยนะอ่ะโอ้โหอันนี้ต้องโดดน้ำน้ำน้ำเอ้ยมีเพื่อนเล่นด้วยอยู่ข้างหน้าระวังพื้นเปียกนี่เขาเขียนไว้อยู่ระวังพื้นเปียกเดี๋ยวนะ อันนี้มันเหมือนสัญญาณที่แบบว่าไฟไหม้มากกว่าปะโดดไม่ขึ้นอ่ะเออ <laughs> อุ้ยพุ่งผ่านเดินผ่านท่อแอร์อ่ะอุ้ยโดดลงมา นี่เราทำการหนีจากโรงเรียนโดยท่อแอร์นะอ้าว <laughs> เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ยเพิ่งสังเกตเห็นว่าอ๋อเราเราใส่ชุดนักเรียนอยู่ด้วยนะ นัก <laughs> เรียนหัวล้านคุณลุงมาเป็นนักเรียนไม่เหมาะเนี่ยเอ้ยถูกตรงนี้มันโดดเข้ายากจังอ่ะลงไปเมื่อกี้เราไปทางขวามันเป็นมันไปไม่ได้นะต้องไปทางซ้ายขอแอบดูนิดนึง ได้แหละเอออ่ะเขามี checkpoint อุ้ยเดี๋ยวนี่มันโรงเรียนอะไรทำไมมันมีลาวาด้วยมันแปลกๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ละ <laughs> เฮ้ยนี่เราหนีจากโรงเรียนหรืออะไรเนี่ยเอ้ยเราเหมือนเราลงมาที่เหมือนแบบว่าเป็นท่อระบายน้ำแต่ว่ามันมีลาวาด้วยมันไม่ใช่ละมันเป็นท่อระบายน้ำแบบไหนเนี่ยเอ้ยโหตรงนี้ไปไม่ได้ต้องโดดไปแบบนี้เออ ลงไปโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมทางหนีมันดูเหมือนแบบว่าลงต่ำไปทางล่างเรื่อยๆอ่ะมันจะพาเราไปที่ไหนกันเนี่ย เลี้ยวขวาอุ้ยมี checkpoint โอ้เป็นพื้นแดงๆแบบนี้อ่ะ โดดอุ้ยโอ้โห นิดเดียวเอ้ยโอ้โหเกือบเกือบเลย ไปได้แล้วครับเอ้ยอันนี้ใบพัดเหมือนโอ้ลอยขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวนะ ไปทางไหน เอ้ย ไปทางนี้ทางนี้เอ้ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปขึ้นไปเออโอเค อุ้ยโหเราต้องแบบทำไมทางมันดูมุดผ่านท่อแอร์เยอะจังอะอุ้ยด้านนี้เหมือนมีแบบว่าพื้นข้างล่างเป็นพิษนะไม่ต่างจากลาวาลงไปก็คงตัวเหลวอะโอเคครับไม่ได้ยากละ easy เอ้ย checkpoint เดี๋ยวอันนี้คือท่อแก๊ส แก๊สเป็นแท่งแบบนี้เลยโอ้ดื้อเกินนะเข้า checkpoint โอ้โหเดี๋ยวว่าเราเดินผ่านท่อแอร์แบบ ที่มันจะพาเราไปไหนแน่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้บอกเลยนะว่าเราผ่านไปเยอะแค่ไหนแล้วนะ ลงไปอุ้ยโอ้โห gym class เอ้ยเป็นคลาสเรียนวิชาพละเราจะต้องเจอกับโอ้โหคุณครูพละ <laughs> คุณครูพละพุงโคตรใหญ่ครูพละตัวจริงปะเนี่ยเอาละครับเราจะต้องเข้าคลาสเรียนพละ คือเราลงท่อมาเรื่อยๆแล้วเราก็เจอคลาสเรียนพละเหรอมันใช่เหรอ <laughs> อ่าเราจะต้องห้ามตกนะเมื่อกี้นี้เขียนไว้เอา checkpoint อ่ะกระโดด โดดโดดนะโดดเอ้ย มีเพื่อนเราบอกว่านี่มันยากเกินไปฉันยอมแพ้แล้วฉันอยากกลับบ้านเอ้ยไม่ยากตรงไหน นี่ไงเดินผ่านห้ามเอ้ยเกือบตกโอเค อันนี้ปีน ปีนขึ้นไปปึ๊บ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 แล้วก็ กระโดดปีนไปเรื่อยๆไม่มีอะไรนะผมมันตกลงมาได้โดดไม่ไม่ยากอันนี้ก็กระโดดข้ามกระโดดข้ามเอ้ย ผ่านแล้วเหรอคุณครูเสร็จแล้วครับพาเรียนวิชาพละออกประตูนี้เหรอเอ้ยมันยังไม่จบ นี่ถึงเวลาที่ฟุตบอล <laughs> เราต้องไปเล่นบอลต่อเตะบอลเดี๋ยวนะบอลในที่นี้มันคือ มันคืออเมริกันฟุตบอล ไม่ใช่ <laughs> โอ้โหเอาแล้วครับ ยังไงต่อเอ้ยต้องจูกเหรอ วิ่งหลบ เอ้ยครู <laughs> ไอ้วิ่งไปถึงไหนอะเดี๋ยวสุดเส้นหลังเหรอโอเค ปีปีดแล้วอะ ไปประตูนี้ต่อปะแค่นี้เลยเหรอ โอเค checkpoint นี่เรากลับเข้ามาในอาคารเรียนอีกครั้งเราก็เจอหูแสงเลเซอร์ โดดโดดโดดโอ้สบายครับ อุ้ยแล้วก็เจอพื้นที่เหมือนเป็นพีชนะสีเขียวๆแบบนี้แล้วโดดข้าม <laughs> เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆไปไปไปโอ้ยตรงนี้ต้องโดดโอเค เฉียวนิดนึงเอ้ยต่อไปเราต้องขึ้นไปที่ชั้นสองของอาคาร ห้องเรียนมีกับดักด้วยเฮ้ยเขาให้เราเลือกประตูที่มันถูกต้องนะ โอ้ยไม่ใช่โอ้โหตายเลย <laughs> ผิดประตูประตูแรกไม่ใช่ขอลองประตูขวาละกันนะ ปึ๊บไม่ใช่อีกแล้วเอ้ยโอ้ หรือว่าจะเป็นประตูกลางประตูใหญ่เอาไม่ได้ประตูนี้ไหมโอ้โหผมเลือกผิดทุกอันเลยเหรอ <laughs> โอ้โหมีสี่ประตูคือเราเลือกผิดไปสามเลยเหรอดวงเกินอ่ะประตูสุดท้ายแล้วอ่ะ โอเคเอ้ยโอ้โหดูเหมือนว่าห้องนี้จะเป็นคลาสเรียนวิทยาศาสตร์อ่าเฮ้ยมีของเหลวไหลมาตามท่อสีม่วงๆแล้วไงต่อ บึ๊บ โอ้เป็นประตูวาร์ปเหรอนี่คือทางออกแล้วเป้าหลอกปะเนี่ยโอ้เข้าวาร์ปไปแล้วครับแคนดี้แลนด์เราถูกวาร์ปมาที่ดินแดนขนม ลูกอมเดี๋ยวนะ ฮะ นี่อยู่ดีก็คือวาร์ปเข้าประตูวาร์ปห้องวิทยาศาสตร์แล้วก็ก็มา เมืองที่เป็นลูกอมอย่างนี้เลยเหรอเอ้ยโอ้โหแล้วต้องกระโดดเหยียบ ตุ๊กตาหมีกระโดด โดดเข้า checkpoint ครับโอ้ยเราเจอสะพาน candy easy easy ไม่ได้มีอะไรเอ้า เฮ้ยหลอกอ่ะโอ้โหอันสุดท้ายมันหลอกเฮ้ยอันสุดท้ายสีเขียวไม่ใช่โอ้โหเอาละครับ ผมชอบสีแดง หลอก โอ้โหไม่มีดวงเลยตั้งแต่เลือกประตูแล้วมีสามประตูถามจริงโอเค checkpoint แล้วครับอ่าเหยียบมัสเมลโล่เหยียบกระโดดครับโอ้ยเจอประตู warp อีกแล้วนะ warp ไปไหนต่อครับโอ้โหกลับมาห้องเรียนเจออาจารย์คนเดิมเข้ามาคุยกับครูแล้วก็ครูก็หายไปเลยโอ้ยประตูมันถูกปกป้องโดยเลเซอร์นะมันออกไม่ได้ เราต้องทาไปทางท่อแอร์เหรอเฮ้ยเพื่อนเราโดดออกไปทางนี้เหรอเฮ้ย อ๋อเข้ามาได้ ไปครับโอ้โหน่ากลัวจัดลงไปตายไหมเนี่ยนี่ไง <laughs> โดนหลอกเฮ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้เราไปทางนู้นเมื่อกี้เราไปซ้ายเราไปทางนี้โอเค เฮ้ยเราเหมือนมาอยู่ที่ห้องเก็บของนะ เฮ้ยเราเจอ โอ้เราเจอนี่ครับปลดล็อกเลเซอร์แล้วเราก็ออกทางประตูหลักได้แล้วนะไปครับอุ้ย โอ้โหเราเจอเลเซอร์ที่เป็นตารางแบบนี้อีกแล้วโดดยังไงดีกว่าปึ๊บโอ๊ยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเกือบชนอ๋อ ขยับตัวนิดเดียวก็โดนเลยเหรอว่าเราต้องเล็งตัวเราให้มันอยู่ตรงกลางก่อนแล้วมันจะโดดง่ายอ่าปึ๊บอ่ะ อยู่ได้นิดนึง วิ โอเค ผ่านแล้วไปครับ stage ต่อไป วิไปไม่ได้นะทางนี้เอ๊ะเราผ่านมาแล้ว เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ้าวเมื่อกี้ทำไมออกทำไมไม่ได้เข้า checkpoint ครับอ๋อตอนนี้เราอยู่ที่สนามเด็กเล่นลาวา <laughs> จุ่ม <laughs> โดด จุ่มจุ่มเลย จุ๊บปึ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 ๊บโอ้โหเราเจอ เจอม้ากระดกเฮ้ยโอ้โหไปได้ไปได้ ชิงช้า โดดครับโดดครับ โอเค โอ้โห ระวังพื้นลื่นระวังพื้นลื่นนะดิ เดินเฉียวนิดนึงไม่เป็นไรนะระวังพื้นลื่น โอ้ยเลี้ยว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 โอเคครับ ผ่านแล้วครับ อุ๊ยเราต้องมาประตูนี้ก่อนนะเมื่อกี้มันปิดไม่รู้อ่านไม่ออก อุ๊ยหูโดดผ่านไปบรรทัด ไปบรรทัด ยางลบ ดินสอ <laughs> ดินสอสีโอเคเราผ่านมาแล้วครับ อุ้ย checkpoint เดี๋ยวนะโอ้โหตู้ล็อกเกอร์ที่จุ่มลาวา ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ฮึบฮึบโอเค เอ้ยประตูนี้ไปไม่ได้ครับประตูนี้มี checkpoint ไปครับเฮ้ยมันไปไม่ได้อ่ะ โอ้ยโอ้โหมีทางลับตรงห้องล็อกเกอร์ไปแล้วครับ ปุ๋มโอ้โหเจอ checkpoint อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินหนืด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  เลี้ยวเลี้ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหลมพัดลมพัด เอ้ยสไลด์สไลด์เอ้ยออกข้างออกข้างเอ้ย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 โอ้โหลมแรงจัดโอเคมันต้องกระโดดช่วยหน่อยนะ โอ้โหอันนี้มีเลเซอร์ แต่ว่าอ่าเลเซอร์มันเคลื่อนย้ายตลอดเวลาง่ายๆครับมาแล้วครับเฮ้ยสั่งอุ้ยเราอยู่ที่ stage ที่สามสิบเอ็ดแล้วนะอันนี้คลาสเรียนว่ายน้ำโอ้โห แล้วไงต่อเราจะลงยังไงอะ โอ้โหเราต้องดำน้ำไปนะ ดำน้ำผ่านท่อแอร์ เป็นทางไหนครับเนี่ยปุ๊บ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 บุ๋ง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  บุ๋ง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 โอ้โห อือ ไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออกบุ๋ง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  บุ๋ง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  ขึ้นไป บุ๋ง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 โอ้โหมาโผล่กลางสระน้ำเลยนะเข้า checkpoint เลยครับโอ้โหเดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้จะไปยังไงครับ เฮ้ยอ๋อไปได้เลย <laughs> ตกใจนึกว่าลงไปแล้วตายเลยโอ้โห โอเคครับปึ๊บออกมาอ่าเหมือนกลับเข้าคลาสเรียนอีกแล้วนะแปลกๆมีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไม่ใช่ครับเราต้องเข้าห้องน้ำชายนะ อุ๊ยโหย อุ๊ยเหมือนห้องน้ำชายจะไปไม่ได้ครับห้องน้ำหญิงละเอาผมก็ไปไม่ได้อีกโอ้โหต้องปีนบนนี้ต้องปีนบน บนอ่าอ่างก๊อกน้ำนะ ปึ๊บโอเคเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่เราเข้าหลุม Skibidi Toilet อ่ามีสองทางผมว่าทางขวานะ ผมจะเดาไม่ถูกเลยเหรอเอาดีๆใช่ครับเดาไม่ถูก <laughs> เลือกทางไหนทางนั้นคือทางที่แย่ตลอดโอ้โหไปทางซ้ายอะดิน่ากลัวโอ้โหแล้วก็เจอทางแยกอีกแล้วอ่ะผมขอขวาอีกทีนึง เฮ้ยขวาเหมือนจะเหมือนจะ <laughs> โอ้โห เลือกแต่ไม่จะไม่มีเลือกถูกเลยเหรอ เกินไปเปล่า อ่ะไปทางซ้ายครับโอ้โหนี่มันเหมือนมันอยู่ใต้ดินแล้วนะเนี่ย อ่าเข้า checkpoint ครับ โดดผ่านท่อครับ เอ้าโอ้ยเราโดนท่อเราตายนะ <laughs> โอเคครับหูยคือมันมันดูไม่ออกเลยว่าแบบว่า มันจะเป็นอะไรที่แบบท่อร้อนเหรอ โอ้ยโดดโดดครับข้างล่างเป็นพิษครับ โอ้ยเจอพิษอีกแล้วโอ้โหมีทางแยกอีกแล้วซ้ายขวาอ่ะผมเลือกซ้ายบ้างผมเลือกขวาผิดตลอดเลยนะนี่ไง แล้วมันก็ผิดอีกแล้ว <laughs> ต้องไปทางนู้นป่ะใช่โห โดดด้วยความมั่นใจ อ่ะ <laughs> โดด โดด ไป ตรงนี้มีบันไดนะอ้าวขึ้นยังไงเอ่ยโอ้ย ทำไมมันแปลกๆตอนแรกกระโดดไปเกาะไม่ได้นะ Congratulation เอ้ยผ่านแล้วมีสามสิบเจ็ดด่านเย่เย่เย่เราหนีรอดจากโรงเรียนมรณะได้แล้วเราอยู่มาขึ้นมาที่ดาดฟ้าเหรอเนี่ยโอเค